ดี๋ยวนะคะฉันได้ที่หนึ่งไม่ใช่หรอกทำไมฉันไม่มีเหรียญทองแบบนี้นี่เลยค่ะวาดมาใหม่นะคะที่หนึ่งในในในใจคุณเจ้าหมาน้อยน่าสงสารจังเลยไม่มีข้าวกินล่ะเดี๋ยวฉันจะเอาข้าวให้กินนะคะนี้เลยเอาไปเลยอ้าว ไหนบอกเอาข้าวให้กินเอากระดูกให้กินนี่เดี๋ยวก็ติดคอตายหรอก เอาเว้ยหนูหิวนมมากเลยไม่รู้ว่าแม่ไปแดดที่ไหนไม่รู้ไม่ยอมมานมให้หนูกินใครก็ได้เอานมให้หนูกินทีได้เลยลูกบอกว่าเอานมให้กินเอาจุกหลอกให้กินแล้วมันจะอิ่มท้องไหมเนี่ยนี่ตัวเองตัวเองมีกิ๊กป่ะเมื่อกี้เห็นลายดังติ้งติ้งติ้งพอเราไปดูลายหายอย่าบอกว่าเธอลบไม่ได้ลบจ้าเราจะต้องเติมหัวใจให้เธอนะจ๊ะเพื่อทำให้เธอนั้นไว้ใจเรามากขึ้นเฮ้ยหนูนอนไม่หลับอ่ะหนูกลัวผีกลัวกลัวผีจับขาเราจะต้องติดไฟให้น้องนะคะแต่ก่อนไฟมาติดยังไงอ๋อเอาผ้าห่มห่มให้เราก็นึกว่าจะต้องติดไฟให้น้องเอาผ้าห่มนะคะโอ้ยเจ็บมากเลยเพื่อนมันผลักนะคะจะทำยังไงดีพาไปหาหมอหรือทำอะไรดีคุณผู้ชมนี่ค่ะปิดพลาสเตอร์ไปเลยนะคะเฮ้ยเมื่อก่อนพี่หกล้มแล้วปิดพลาสเตอร์แม่งเปิดมาแผลเป็นหนองเว้ยใครเคยเป็นบ้างอ้าวเดี๋ยวก่อนนะมนุษย์หิมะถ้าไม่มีแค่ตัวสงสัยไอ้บอลมันจะทำของฉันพังแน่เลยแบบนี้นะคะจะต้องวาดขึ้นมาใหม่นี่แหละ <laughs> ในที่สุดฉันก็มีเพื่อนแล้วเอลมีพีชฉันจมน้ำใครก็ได้ช่วยด้วยผู้ชายช่วยด้วยอ้าวเฮ้ยน้องน้องจะต้องเรียกกู้ภัยนะคะไม่ใช่เรียกผู้ชายถ้าผู้ชายมาช่วยหนูแล้วมันอุ่นใจนะคะหนูก็ขอให้ผู้ชายมาช่วยดีกว่าโอ้ยสระผมมาห้านาทีเป่าผมห้าชั่วโมงจะบ้าตายเจ๊สายเจ๊มันพังอ่ะนะโอ้ยกินปลาบ้างเจ๊จะได้ฉลาดดูสิฉันมันนางฟ้าตกสวรรค์นางฟ้าไม่มีปีกไม่ต้องน้อยใจไปไอ้หนูเดี๋ยวแม่จะนี่วาดปีกไปเลยค่ะจริงๆแล้วเธอไม่ใช่นางฟ้าเธอคือแมลงวันค่ะลูกตื่นเนอะชนแก้วจ้างวดนี้ถูกหวยยี่สิบบาทโอ้โหถูกยี่สิบบาทมันจะไปพออะไรแต่ชนแก้วดีไหมเออก็ชนไปค่ะกินให้หมดนะคะเออโชคเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นโชคเฮ้ยรองเท้าคู่นี้ฉันไม่อยากได้เลยเนี่ยฉันไม่ชอบสีแดงอะนะนะอ๋อไม่ใช่จะรองเท้าพัง <laughs> นึกว่าไม่ชอบสีแดงรองเท้าพังมึงอย่าคิดเยอะสิเฮ้ยชาร์จแบตมาห้าชั่วโมงแล้วชาร์จไม่เต็มสักทีเอาเจ๊ปลั๊กมันขาด ปลั๊กขาดมึงไม่รู้จริงๆไงเจ๊แฮมเบอร์เกอร์แต่ก่อนนะข้างบนมันหายไปไหนแล้วจะจะอิ่มท้องได้ยังไง ไม่เป็นไรเจ๊ทำใหม่ค่ะมึงจะร้องไห้ไปทำไมวะเฮ้ยตายแล้วสะพานพังจะจะทำยังไงดีล่ะคะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะคะวาดสะพานใหม่ปุ๊บโอ้เหาะไปเลยค่ะนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะคะอ้าวตายแล้วเมื่อกี้เติมน้ำมันอยู่ดีๆกำลังจะขี่ออกไปข้างหน้าเอาล้อหายนะคะทำยังไงดีแบบนี้นะคะเปลี่ยนล้อใหม่เลยปุ๊บอ่าง่ายๆเลยค่ะทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากทำไมก็ไม่เลอะดูเดี๋ยวมันเจ็บใจไหมล่ะอุตส่าห์เก็บเงินที่กินขนมไว้จะมาเล่นให้มันได้กำไรสักหน่อยกำไรไม่ได้นะคะแบบนี้เอาไง นี่เลยโกงแม่งเลยค่ะนี่เป็นไง โกงเลยค่ะนี่เป็นยังไง เฮ้ยเอ้ยหนูกำลังจะกินนมอยู่ดีๆจุกนมหายสงสัยแม่จะลืมล้างจุกนมนะคะอีแม่ตัวดีแม่ไม่ได้เรื่องนะคะนี่เลยค่ะว่าจุกนมใหม่ปุ๊บเอ้าตายแล้วที่กระโดดเชือกหนูหายไปไหนแล้วเนี่ยมีแต่ด้ามจับนะคะโอ้ตัวแต่โดนแกล้งนะคะเออวัดวัดที่เชือกกระโดดนะคะเรียบร้อยค่ะนี่เรื่องแค่นี้ทำง่ายๆค่ะเฮ้ยชีวิตของผมนี่มันอาภัพนะครับตกปลามานานมากปลาไม่กินเบ็ดสักทีทำไงดีวะเนี่ยนี่เลยค่ะนี่เลย พูดปุ๊บนี่เลยตกได้ปั๊บเลยเห็นป้าเฮ้ยฉันจะจับผีเสื้อตัวนี้ให้ได้ฉันชอบมากเลยฉันจะจับเอาไว้ในโหลแก้วนี่ค่ะเราจะต้องวาดชนะมาก่อนนะคะนี่เลยจับได้แล้วเอาไปผัดเผ็ดดีกว่าน่าจะอร่อยนะคะโอ้ยเชอรี่ฝั่งนู้นงามๆฉันอยากได้อะแบบนี้จะต้องสร้างสะพานให้เจ๊เขาเดินไปนะคะว้าวนี่เจ๊มึงหายตัวได้นี่ไม่ต้องสร้างสะพานก็ได้มั้งเมื่อกี้โอ้ยเป่าเท่าไหร่ก็เป่าไม่ได้ไม่มีเสียงสักทีสงสัยจะพังแล้วมั้งก็มันจะไปพังได้ยังไงล่ะเนี่ยมึงดูดิอ่ะเป่าอะไรอ่ะเป่าแค่ครึ่งเดียวมันจะดังไหมล่ะเออก็ว่าเออมาเสกไม่ได้ด้วยอ่ะอ่ะพังหักครึ่งมันจะเป่าได้ไงเฮ้ยชีวิตที่ไม่มีเสียงเพลงก็เหมือนชีวิตที่ขาดชูรสมันจะมีเสียงได้ยังไงเอามาแต่ละคนนะคะเออฟังเพลงเลยเจ๊ หลงรักคนมีแฟนแล้วมันผิดตรงไหนโอ้ยสินข้อสามเฮ้ยเกิดมาจนชีวิตอะเนาะไอติมลูกหนึ่งแม่งยังไม่มีปัญญาจะซื้อเลยนะ เออชีวิตใครก็ได้ซื้อไอติมให้ฉันกินหน่อยได้เลยค่ะเจ๊มาเดี๋ยวซื้อซื้อให้นะคะนี่เลยเอาไปเลยค่ะไม่ตายแล้วฝนตกฟ้าร้องถ้าตัวเปียกโดนแม่ตีแน่เลยเอาแบบนี้นะคะจะต้องสร้างร่มมาเลยค่ะนี่เลยฮุเร่ฮุรานะคะอุ้ยไม่เปียกแล้วไปเล่นฝนกันต่ออ้าวมึงไปเล่นฝนมึงก็เปียกสิชีวิตฉันมีผัวจะแต่งงานอยู่แล้วแต่ไม่มีแหวนสักอันหนึ่งนะคะโอ้เจ๊ถ้าชีวิตมันจะลำบากขนาดนี้อยู่โสดเถอะผัวไม่ต้องมีล็อกเออชีวิตของฉันที่เหี่ยวเฉาก็เหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาโอ้เจ๊น้องปั๊มเพออะไรอ่ะรดน้ำต้นไม้ดูเออเดี๋ยวแดดออกมาต้นไม้ก็ฟื้นแล้วนะน้องนะเออไม่ต้องพร่ำเพอเฮ้ยดูผู้ชายสิมองก้นฉันน้ำลายไหลเลยด้าแต่ฉันไม่ใส่กระโปรงหรอกนะคะฉันจะอยู่อย่างนี้แหละอ้าวอีเจ๊ไม่ได้โถเอ้ยมันโป๊ไปนี่ใส่กระโปรงค่ะเออเฮ้ยบาดสี่บาดเถลิงผู้ชายแก้ผ้าตายแล้วแบบนี้นะคะตาจะบอดไหมเนี่ยลุงใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวเจ๊ก็หัวใจวายตายนี่กางเกงเออเรียบร้อยค่ะโหหิมะอุตส่าห์ตกแต่เราไม่มีไอเนี่ยที่เท่าไหร่อะเออมันหายไปหนึ่งอันนะเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> มันหายไปหนึ่งอันนี่เลยค่ะมีแล้วนะคะไปสไลด์ไปเลย หน้าอกโป๊เปื่อยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยค่ะไปซื้อเสื้อมาก่อนเจ๊เร็วๆๆซื้อเสื้อมาติดก่อนเออแหมนึกว่าจะแต่งตัวเรียบร้อยขึ้นโป๊เหมือนเดิมโอ้โห โอ้ยตายแล้วเท้าเหม็นมากจะเป็นลมตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วยุงอะไรก็ไม่รู้นะคะมาเต็มเลยทำไงดีใส่ถุงเท้านะคะเออถุงเท้าเราก็ยังชั่วหน่อยนะคะรอดชีวิตแล้วเราเนี่ยอะไรเล่นละครเล่นละครอยู่นะคะเล่นละครอยู่โอเคมาเราจะต้องรักผมขึ้นมาผู้ชายขึ้นมาเลยค่ะ เฮ้ยอากาศร้อนจริง จะเป็นลมตายอยู่แล้วเนี่ย แต่ไม่มีตังค์ติดแอร์ดิ เจ๊ก็ซ่อมพัดลมก่อนนะคะ เป่าไปเลย เป่าให้ผมกระจุยกระจายนะคะจะตีลงไหมเนี่ย ใจมันเต้นตึ๊บๆต่อมๆนะคะ จะตีลงไหมนี่เลยค่ะลงค่ะ โอ้โห เจ๊ใช้โปรปะเนี่ย พิซซ่ามีอยู่น้อยหนึ่งแต่เรามากันสี่คนนะคะ จะแบ่งกันยังไงดีล่ะเนี่ย โอเคแบ่งไปปุ๊บคนละชิ้นสองชิ้นก็ว่ากันไปเฮ้ยขยะเยอะมาก แต่ว่าฉันต้องทำคนเดียวปวดล้างปวดหลังนะคะเออน้ำยาลดหนังต้องเข้าแล้วนี่เลยค่ะเจ๊ซ่อมดูดฝุ่นนะคะ จะได้ไม่ต้องเมื่อยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องฟาดให้มันหมดแรงกินน้ำส้มน้ำนางเอกสักหน่อยแต่แก้วพังนะคะ แก้วแตกเมื่อกี้แมวปัดตกเอาแบบนี้ต้องซ่อมให้น้องเขานะคะปุ๊บเทไปเลยค่ะ เทเยอะขนาดนี้ถ้ากินไม่หมดจะตะเลงหัวให้ดูนะน้องนะอุ้ยตายแล้วใช้ใช้สมองด้วยสิเกมนี้ฉันจะเล่นยังไงล่ะเนี่ยฉันเป็นคนไม่มีสมองนะคะค่อยๆลากเข้าไปหนูเลิกสุดๆนะลูกโอ้โหนี่ขนาดลากมั่วๆยังชนะเลยมันน่าจะเป็นเกมของคนโง่นะคะเอ้ย